ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีหนี้สินเยอะแยะมีรายจ่ายพลุงพลังควบคุมไม่ได้นะครับสิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องฮวงจุ้ยของบ้านคุณนั่นก็คือห้องน้ำของคุณนั่นเองนะครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เซินกิตธนินนะครับในทางฮวงจุ้ยนะครับห้องน้ำหมายถึงรายจ่ายหมายถึงหนี้สินและรวมถึงสุขภาพบางโรคด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีรายจ่ายพลุงพลังเนี่ยมันเป็นไปได้เลยว่าห้องน้ำของคุณนั้นมันผิดหลักฮวงจุ้ยนั่นเองนะฮะเพราะห้องน้ำเนี่ยมันเป็นที่รวมสิ่งสกปรกมีความชื้นความไม่สะอาดและความไม่สวยงามอยู่ในนั้นนะครับการที่วางห้องน้ำผิดที่ของห้องนอนของบ้านเราเนี่ยก็จะส่งผลร้ายๆตามมานั่นเองนะครับซึ่งทางสถิติเขาก็พบว่าห้องน้ำที่ไม่ดีจะส่งผลเรื่องรายจ่ายเรื่องหนี้สินและก็เรื่องสุขภาพนั่นเองนะครับดังนั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่าห้องน้ำที่ดีนะครับควรจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับหนึ่งเลยนะครับห้องน้ำที่ดีควรจะแยกส่วนแห้งส่วนเปียกให้ชัดเจนไม่ให้ห้องน้ำเปียกเลอะตลอดเวลาอันนี้เป็นเรื่องไม่ดีถ้าใครเลี่ยงไม่ได้นะครับควรจะปิดประตูห้องน้ำตลอดเพื่อกันไม่ให้ความชื้นมันถ่ายเทออกมานอกห้องมากเกินไปนะครับข้อสองห้องน้ำที่ดีควรก้าวลงไม่ใช่ก้าวขึ้นนะครับห้องน้ำที่ก้าวขึ้นจะทำให้ความชื้นไหลออกมาง่ายเข้าไปอีกนะครับทำความสะอาดก็ลำบากเพราะน้ำมันจะไหลออกมาจากห้องน้ำสู่ด้านนอกได้นั่นเองนะครับดังนั้นอย่างน้อยเนี่ยทางฮวงจุ้ยจะแนะนำให้ก้าวลงสักสิบเซนถือเป็นระยะที่เหมาะสมสามนะครับห้องน้ำที่ดีควรมีหน้าต่างระบายอากาศหรืออย่างน้อยมีที่ดูดอากาศก็ยังพอจะช่วยแก้ไขไปได้หรือจะใช้ถ่านไม้สีดำมาตั้งก็ได้นะครับคอยเปลี่ยนทุกๆสี่เดือนหกเดือนนะครับเพื่อให้เขาคอยดูดความชื้นออกก็จะช่วยลดความชื้นในห้องน้ำลงไปได้ด้วยนะครับอันที่ห้านะครับห้องน้ำที่ดีไม่ควรหันหน้าออกหน้าบ้านนะครับการที่ประตูห้องน้ำหันออกหน้าบ้านเนี่ยก็จะส่งผลให้ความไม่ดีความไม่สะอาดมันถ่ายออกจากห้องน้ำไปสู่หน้าบ้านได้ทันทีเห็นไหมครับและมันก็จะส่งผลให้เกิดเรื่องร้ายๆได้ง่ายนั่นเองแต่ถ้าทำห้องน้ำให้สะอาดอยู่ตลอดแยกแห้งแยกเปียกแล้วเนี่ยไม่น่ากังวลนักนะครับอันดับที่ห้านะครับห้องน้ำไม่ควรอยู่กลางบ้านห้องน้ำที่อยู่กลางบ้านถ้าสกปรกถ้าเปียกถ้าอับมันจะปล่อยสิ่งไม่ดีออกไปให้กับคนได้ทั้งบ้านเลยทีเดียวนั่นเองถ้าใครจำเป็นต้องมีห้องน้ำกลางบ้านก็ทำห้องน้ำให้สะอาดอย่าให้ชื้นอย่าให้อับนะครับปิดประตูตลอดก็พอจะแก้ไขให้บรรเทาไปได้แต่ถ้าเลือกได้อย่าให้มีห้องน้ำกลางบ้านจะดีที่สุดนะครับสำหรับคนที่บอกว่ามีห้องน้ำหลายห้องนะครับหรือบ้านมีหลายชั้นมีห้องน้ำทุกชั้นอย่างเงี้ยก็ควรจะจัดการห้องน้ำให้เป็นแบบนี้ทุกชั้นทุกห้องนะครับแต่ห้องน้ำที่สำคัญที่สุดคือห้องน้ำที่คุณใช้รับแขกซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นหนึ่งหรือห้องน้ำแรกของบ้านนั่นเองซึ่งเราจะถือห้องน้ำนี้เป็นหลักนะครับกลับไปที่เบสิกของฮวงจุ้ยทุกอย่างควรจะสว่างสะอาดและก็ปลอดโปร่งนะครับถ้าอย่างน้อยๆคุณแก้อะไรไม่ได้เลยคุณทำให้ห้องน้ำคุณเป็นสามสิ่งนี้นะครับก็จะสามารถช่วยทำให้ฮวงจุ้ยห้องน้ำคุณดีขึ้นซึ่งนั่นก็แปลว่าสุขภาพคุณก็จะดีขึ้นนะครับรายจ่ายคุณก็จะควบคุมได้มีหนี้สินน้อยลงสามารถปิดหนี้สินได้ง่ายขึ้นด้วยนั่นเองนะครับเอาละครับวันนี้ก็ให้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการจัดการเรื่องของห้องน้ำนะครับนำไปใช้ปรับกันดูนะครับใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวแล้วครับผมสวัสดีครับ